รู้ไหมว่า wireless charge หรือว่าชาร์จไร้สายเนี่ยทำให้มือถือพังเร็ว เพราะว่าความร้อนสะสมตอนใช้เนี่ยจะสูงขึ้นกว่าชาร์จแบบมีสาย 5-10 องศาเลย จากปกติชาร์จเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ
ใจ
35-37 องศาก็จะกระโดดขึ้นไป
เนาะ
43-45 องศา ซึ่งนอกเหนือจากอุณหภูมิที่สูงขึ้นจนอาจจะถือไม่สบายมือแล้วเนี่ย จริง ๆ ยังมีผลกับส่วนต่างๆของโทรศัพท์ ไม่ว่าจะเป็นวงจรไฟฟ้าตัวเก็บประจุ
ไม่
หรือว่าจุดเชื่อมต่อ อันนี้ก็จะเสื่อมเร็วขึ้น พวกกาวยึดจอซีลกันน้ำเนี่ย อันนี้ก็จะไปเร็วขึ้นด้วย ก่อนหน้านี้ที่เคยมีข่าวว่าแผ่นหลังมือถือบางค่ายกาวหลุดนี้ก็เหตุจากความร้อนนี่แหละ
ก่อน อัน
และอีกเรื่องที่หลายคนไม่รู้ก็คือการชาร์จไร้สายเนี่ยจะกินไฟมากกว่านะครับถ้าเกิดว่าเราจ่ายไฟเข้าไปเท่าๆกันเนี่ย
โดย
การเสียบสายไฟจะเข้าไปที่ 90-95% แต่ว่าชาร์จไร้สายเนี่ย
เป็น
อันนี้จะได้แค่ 70-80%เท่านั้น แต่อย่างไรก็ดีเนี่ยการใช้ไร้สายมันก็ใช่ว่าจะไม่มีข้อดีเนาะ แน่นอนว่าเรื่องความสะดวกไม่ต้องคอยเสียบเข้าเสียบออก มันก็ดี แถมถนอมพอร์ตชาร์จอีก ซึ่งถ้าเกิดว่าใช้งานในห้องแอร์หรือว่าแท่นชาร์จที่มีแผ่นระบายความร้อน มันก็อาจจะยังไม่ทำร้ายมากนะครับ
แต่
ถ้าเกิดว่าอยู่ในสภาพอากาศที่ร้อนๆอุณหภูมิห้อง
อุณห
35-40 องศาอยู่แล้วเนี่ยเลี่ยงได้ก็น่าเลี่ยงนะครับ